สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโลกปะทะ 360 นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนที่หลายคนกำลังให้ความสนใจกันอยู่ แล้ววันนี้เราได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์สถานการณ์ระหว่างประเทศ ที่ติดตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือหลายท่านที่เห็นภาพข่าวธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่เหนือปราสาทตาควายเนี่ย ผมว่าคงรู้สึกดีใจกันนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
รู้สึกว่า เออ ทุกอย่างจบแล้ว เราชนะแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีข่าวเสียงปืนเสียงระเบิดออกมาเรื่อยๆ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วสถานการณ์จริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่ ทำไมภาพที่เราเห็นกับเสียงที่ได้ยิน มันสวนทางกันขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันคือหัวใจของความสับสนทั้งหมดในตอนนี้เลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ เรื่องภาพธงชาติกับเสียงปืนที่ยังดังอยู่เนี่ย สรุปแล้วหน้างานจริง ๆ ใครกำลังคุมเกมอยู่ครับ
ถ้าให้สรุปแบบเห็นภาพที่สุดนะคะ ก็คือเราชนะศึกสำคัญ แต่สงครามโดยรวมยังไม่จบค่ะ
อ๋อ
คือในทางยุทธศาสตร์เนี่ยเราสามารถเข้าควบคุมพื้นที่หัวใจสำคัญได้แล้วก็คือตัวปราสาทตาควาย ซึ่งมันมีความหมายในเชิงสัญลักษณ์สูงมาก แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามยังไม่ยอมรับความจริงข้อนี้นะคะ
ก็เลยยังยิงเข้ามาเรื่อย
ใช่ค่ะ ยังคงระดมยิงเข้าใส่พื้นที่รอบๆ อย่างต่อเนื่องเลย เรียกว่าไม่ยอมให้เราตั้งหลักกันได้ง่าย
แล้วการโจมตีที่ว่านี้มันเป็นการยิงก่อกวนธรรมดา หรือว่ามันมีอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษไหมครับ
ๆ น่ากังวลกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การยิงก่อกวนแล้ว แต่เป็นการยกระดับการโจมตี ข้อมูลที่ยืนยันแล้วก็คือ ฝ่ายตรงข้ามนำอาวุธหนักที่เรียกว่าจรวด BM-21 มาใช้แบบเต็มรูปแบบแล้วค่ะ
BM21 ชื่ออาจจะฟังดูเทคนิคไปหน่อย ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ มันคืออะไรครับ ความรุนแรงมันขนาดไหน
ให้นึกภาพตามนะคะ ลองนึกถึงปืนลูกซองขนาดมหึมา
ปืนลูกซองขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ คือมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความแม่นยำ เล็งไปที่จุดใดจุดหนึ่งเป๊ะๆ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อยิงออกไปทีเดียวเป็นชุด ให้จรวดจำนวนมากไปตกกระจายในพื้นที่เป้าหมายเป็นวงกว้าง
เน้นเป้าหมายเดียว
ถูกต้องค่ะ เป็นอาวุธที่เน้นการทำลายล้างแบบปูพรมเลย ไม่ได้สนใจว่าเป้าหมายจะเป็นทหารหรืออะไร การนำอาวุธชนิดนี้มาใช้มันเหมือนการส่งสัญญาณดัง ๆ เลยว่า ฉันไม่ได้เล็งแค่ทหาร แต่ฉันต้องการสร้างความเสียหายให้มากที่สุด
โห ฟังแล้วก็น่ากลัวนะครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วแบบ ต้องขยี้ตาเลย คือมีรายงานว่าเขาใช้จรวด BM-21 เนี่ย ยิงใส่ตัวปราสาทตาควายโดยตรง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสิครับ ในเมื่อเขาก็รู้ว่าทหารเราเข้าไปควบคุมพื้นที่นั้นแล้ว การยิงใส่แบบนี้มันก็เหมือนยิงใส่สมบัติที่ตัวเองก็อยากได้ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ และนั่นคือจุดที่ทำให้เราต้องมองเกมนี้ใหม่ทั้งหมดเลย การกระทำแบบนี้มันบอกเราชัดเจนมากว่า นี่ไม่ใช่ปฏิบัติการทางทหารเพื่อยึดพื้นที่คืนอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็น
กลายเป็นเรื่องของจิตวิทยา
ถูกต้องค่ะ เป็นปฏิบัติการทางจิตวิทยา100%
จิตวิทยายังไงครับ
เหมือนเด็กเล่นหมากรุกกันนะคะ แล้วพอรู้ตัวว่าจะแพ้แน่ ๆ แทนที่จะยอมรับ กลับโมโหแล้วก็ล้มกระดานทิ้งไปเลย
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ
ในเมื่อฉันเอาชนะเกมนี้ไม่ได้ ฉันก็จะทำลายกระดานมันซะ เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่การยึดคืน แต่คือการส่งสารมาถึงเราว่า ถึงฉันจะเอากลับไปไม่ได้ แต่ฉันก็ทำลายมันทิ้งได้ทุกเมื่อนะ
เป็นการขู่
และที่สำคัญกว่านั้น คือการส่งสัญญาณไปถึงเวทีโลกว่า ดูสิสถานการณ์มันกำลังจะควบคุมไม่ได้แล้วนะ รีบเข้ามาแทรกแซงได้แล้ว เป็นการสร้างแรงกดดันจากข้างนอกอีกทางหนึ่งค่ะ
เข้าใจเลยครับ พออีกฝ่ายเล่นเกมแรงถึงขั้นจะพังกระดานทิ้งแบบนี้ แล้วบนโต๊ะเจรจามันจะไปต่อได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อหน้างานยังเดือดขนาดนี้ ทางการทูตเราขยับตัวยังไงบ้างครับ มีการยื่นข้อเสนออะไรไปไหม
มีการขยับตัวตลอดเวลาค่ะ สงครามยุคใหม่มันต้องรบกันหลายมิติพร้อมกันอยู่แล้ว บนโต๊ะเจรจาเนี่ยฝ่ายไทยระวางเงื่อนไขไว้ชัดเจนมาก 3 ข้อค่ะ ถ้าอยากให้เสียงปืนสงบลง
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรก ฝ่ายตรงข้ามต้องเป็นคนประกาศขอหยุดยิงก่อน ข้อ 2 ต้องแสดงให้เห็นว่าจะหยุดจริง ๆ ไม่ใช่แค่พักรบแล้วมายิงใหม่ และข้อ 3 ต้องเข้ามาร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่พิพาทค่ะ
โห ฟังดูเป็นเงื่อนไขที่แข็งมากเลยนะครับ โดยเฉพาะข้อแรกที่บอกว่า คุณต้องเป็นคนขอก่อน ในทางการทูตการทำแบบนี้มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอครับ เหมือนบีบให้เขาจนตรอกทำให้เสียหน้าจนไม่มีทางลงหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะ คือความแหลมคมของมัน มันคือดาบสองคมที่ต้องใช้ให้เป็น
ดาบสองคม
ใช่ค่ะ คมด้านหนึ่งคือการวางตำแหน่งของไทยให้สูงกว่าทันที เรากลายเป็นฝ่ายถูกกระทำที่พร้อมจะให้อภัยและยุติปัญหา มันเป็นการสร้างความชอบธรรมให้เราในสายตาชาวโลก ว่าเราไม่ใช่ฝ่ายเริ่มก่อน
ครับ
แต่คมอีกด้านหนึ่งก็คือความเสี่ยงอย่างที่คุณว่ามาเลย คือถ้าเขาไม่ยอมเสียหน้า การเจรจาก็อาจจะพังลงมาได้เหมือนกัน นี่คือการเดินหมากที่แสดงจุดยืนแข็งกร้าว แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงสูงมากเช่นกัน
แล้วการยืนกรานแบบนี้มันมีโอกาสได้ผลจริงๆเหรอครับ ถ้าอีกฝ่ายมองว่านี่คือการดูถูกกัน แล้วปฏิเสธที่จะคุยต่อ มันก็จะกลายเป็นสู้รบกันไปเรื่อยๆ หรือเปล่าครับ
เป็นความเสี่ยงที่ต้องประเมินกันวันต่อวันเลยค่ะ แต่มันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าจุดยืนของเราคืออะไร และเราจะไม่ยอมถูกลากเข้าไปในเกมที่ไม่มีวันจบสิ้น การตั้งเงื่อนไขแบบนี้คือการบังคับให้อีกฝ่ายต้องเลือก ว่าจะยอมรับความจริงในสนามรบ แล้วมาคุยกันอย่างสันติ หรือจะดึงดันสู้ต่อ ซึ่งมันก็โยงไปถึงสมรภูมิอื่น ๆ ด้วยค่ะ
สมรภูมิอื่น ๆ น่าสนใจครับ มันไม่ได้มีแค่ที่ชายแดนกับบนโต๊ะเจรจาเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ ตอนนี้มันมีกระดานอีกใบที่กำลังเดินหมากกันอยู่อย่างดุเดือด นั่นคือเรื่องเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
ค่ะ ล่าสุดสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช มีมติออกมาแล้ว ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหาแนวทางควบคุมและตรวจตราเรือสัญชาติไทย ที่อาจจะขนส่งสินค้าบางประเภท โดยเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิง ไปยังประเทศคู่ขัดแย้ง
แปลว่าเรากำลังจะเริ่มใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแล้วเหรอครับ แล้วมตินี้มีผลบังคับใช้ทันทีเลยไหม
อ่ะตรงนี้ต้องชัดเจนนะคะว่านี่ยังเป็นเพียงมติในที่ประชุม
อ๋อ ยังไม่บังคับใช้
ยังค่ะ ยังไม่ใช่กฎหมายที่ออกมาบังคับใช้ได้ทันที แต่นี่คือการเดินเกมที่ฉลาดมาก ในเชิงกลยุทธ์มันเปรียบเหมือนการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้านะคะ
ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้า
เป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ดังและชัดเจนว่า เฮ้ เรามีเครื่องมือทางเศรษฐกิจอยู่ในมือนะ และเราพร้อมจะใช้มันถ้าจำเป็น เป็นการเพิ่มแรงกดดันเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง โดยที่เรายังไม่ต้องลงมือทำอะไรจริง ๆ เลยด้วยซ้ำ
โอ้โห มีการเล่นเกมหลายชั้นมาก ทั้งในสนามรบ โต๊ะเจรจา แล้วนี่ยังมีเรื่องเศรษฐกิจอีก พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็นึกไปถึงอีกสมรภูมิหนึ่งเลยครับ ที่ดูเหมือนจะไม่มีเสียงปืนแต่ดุเดือดไม่แพ้กัน คือสงครามข่าวสาร โดยเฉพาะประเด็นที่ฝ่ายตรงข้ามกล่าวหาว่าไทยใช้ระเบิดพวง เรื่องนี้มันยังไงกันแน่ครับ
ประเด็นนี้คือตัวอย่างชั้นดีของเกมการเมืองบนเวทีระหว่างประเทศเลยค่ะ มันคือสงครามข้อมูลข่าวสารเต็มรูปแบบ
แต่ผมก็ยังงงๆนะครับ ในเมื่อทั้งสองประเทศก็ไม่ได้อยู่ในอนุสัญญาว่าด้วยระเบิดพวงอยู่แล้ว ในทางกฎหมายมันก็ไม่มีผลอะไรใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ในทางกฎหมายแทบไม่มีผลอะไรเลย แต่นี่ไม่ใช่เกมกฎหมายค่ะ นี่คือเกมของภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์
ใช่ค่ะคำว่าระเบิดพวงหรือ cluster bomb เนี่ย มันเป็นคำที่มีพลังทำลายล้างทางภาพลักษณ์สูงมาก ในสายตาประชาคมโลก มันถูกมองว่าเป็นอาวุธที่ไร้มนุษยธรรม เป้าหมายของการหยิบคำนี้มาใช้ไม่ใช่เพื่อเอาผิดทางกฎหมาย แต่เพื่อสร้างภาพให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง คือสู้กันในสนามรบไม่พอต้องมาสู้กันในหน้าสื่อด้วย แล้วพอเขาเล่นเกมสร้างภาพแบบนี้มา เรามีไพ่อะไรไปสู้กับเขาบ้างไหมครับ
เรามีไพ่ที่เหนือกว่ามากค่ะ และมันไม่ใช่การสร้างภาพ แต่เป็นหลักฐานที่จับต้องได้
หลักฐาน
ค่ะ จากการที่ทหารเราเข้าไปเคลียร์พื้นที่ที่ยึดคืนมาได้ เราไปเจอของจริงเข้า นั่นคือทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ PM2 ค่ะ ตกค้างอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมากเลย
PMN 2มันต่างจากระเบิดพวงยังไงครับ ในแง่ของกติกาสากล
ต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ เพราะทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดนี้ มันอยู่ภายใต้อนุสัญญาออตตาวา
ครับ
ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดโดยเด็ดขาด และเป็นอนุสัญญาที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลอย่างกว้างขวาง ชนิดที่ว่าเรื่องระเบิดพวงเทียบไม่ติดเลย ดังนั้นในขณะที่เขาใช้แค่คำพูดมาโจมตีเรา เรากลับมีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันที่ชี้ให้เห็นเลยว่า ฝ่ายเขาต่างหากที่กำลังละเมิดกติการะหว่างประเทศที่คนทั้งโลกยอมรับ
โอ้โห
นี่คือการใช้ข้อเท็จจริง ตบหน้าเกมสร้างภาพ แล้วดึงความชอบธรรมกลับมาอยู่ฝั่งเราอย่างหมดจดเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปคือการสู้รบมันซับซ้อนกว่าที่ตาเห็นจริง ๆ เพราะเราคุยเรื่องเกมระดับสูงของรัฐบาลกันมาเยอะแล้ว ผมอยากจะดึงกลับมาที่ผลกระทบกับคนธรรมดาบ้างครับ ล่าสุดเห็นว่ามีการยกเลิกเคอร์ฟิวในพื้นที่จันทบุรีกับตราดแล้ว การตัดสินใจนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
บอกเราได้2อย่างที่สำคัญมากค่ะ 1 คือเป็นการยืนยันความมั่นใจของฝ่ายความมั่นคงว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ได้แล้ว และ 2 ซึ่งอาจจะสำคัญกว่าในแง่ของประชาชนนะคะ คือเป็นความตั้งใจที่จะให้ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตทำมาหากินได้เหมือนเดิม
ก็คือลดผลกระทบทางเศรษฐกิจให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ แน่นอนว่าถึงจะยกเลิกเคอร์ฟิวแต่มาตรการเฝ้าระวังก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิม
พอพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจของชาวบ้าน ก็นึกถึงอีกเรื่องที่วุ่นวายกันอยู่พักหนึ่งเลยครับ ภาพรถบรรทุกน้ำมันต่อคิวกันยาวเหยียดที่ด่านช่องเม็ก
อ๋อ เรื่องนั้น
ใช่ครับ จนคนลือกันไปใหญ่โตว่า เราแอบส่งน้ำมันไปช่วยฝ่ายตรงข้ามรบกับเราเอง เรื่องนี้ตกลงความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ครับ
เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาเรื่องข่าวลือกับสงครามได้ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะภาพที่เห็นมันชวนให้คิดแบบนั้นได้จริงๆ แต่พอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็พบว่ามันเป็นเรื่องของการค้าขายปกติที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความขัดแย้งเลยแม้แต่น้อย
แล้วรถน้ำมันเยอะแยะขนาดนั้นกำลังจะไปไหนกันครับ
ทั้งหมดนั่นกำลังจะข้ามไปที่ประเทศลาวค่ะ เป็นการขนส่งสินค้าตามปกติเลย
แล้วทำไมมันถึงเยอะผิดปกติในช่วงนั้น
สาเหตุก็เพราะว่าผู้ประกอบการฝั่งลาวเขากังวลค่ะ ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยที่กำลังตึงเครียด อาจจะบานปลายจนกระทบกับการขนส่งสินค้าโดยรวม เขาก็เลยแห่กันมาเร่งสั่งซื้อน้ำมันและกับสินค้าอื่นๆ ไปกักตุนไว้ก่อน เพราะกลัวว่าในอนาคตของจะขาดแคลน เป็นผลพวงมาจากความกังวลล้วนๆเลยค่ะ
โอ้โห กลายเป็นว่าความกลัวสงคราม กลับสร้างภาพที่ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเราไปสนับสนุนสงครามซะเอง มันซับซ้อนกันไปหมดจริงๆ พอเราถอยออกมามองภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมาวันนี้ มันชัดเลยนะครับว่า ถึงเราจะชิงความได้เปรียบในสนามรบจริงได้แล้ว แต่สมรภูมิที่แท้จริงมันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ
มันได้ขยายออกไปนอกพื้นที่ชายแดนเรียบร้อยแล้ว
ชัยชนะที่ปราสาทตาควายอาจจะเป็นแค่ยกแรกเท่านั้นเอง ตอนนี้มันคือการต่อสู้ในมิติการทูต การชิงไหวชิงพริบในโลกข่าวสาร และการใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือ ซึ่งปัจจัยที่มองไม่เห็นเหล่านี้ต่างหากที่จะเป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะของความขัดแย้งนี้ในระยะยาว
เป็นบทสรุปที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้คนไทยกลับไปเที่ยวในพื้นที่ชายแดน เพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ ซึ่งก็สะท้อนว่านอกจากการรบแล้ว การเยียวยาและการกลับสู่สภาวะปกติ ก็สำคัญไม่แพ้กัน และนี่อาจเป็นคำถามสุดท้ายที่เราต้องขบคิดกันต่อนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้ว ชัยชนะที่ยั่งยืนสำหรับประชาชนในพื้นที่จริง ๆ ควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ที่ซับซ้อน ให้เราได้เห็นภาพชัดขึ้นในทุกมิติเลย
ยินดีเสมอค่ะ
และถ้าชื่นชอบการเจาะลึกประเด็นร้อนแบบถึงแก่นและเข้าใจง่ายแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโลกปะทะ 360 ของเราเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการพูดคุยครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ